Rockstar จาก LISA ทุบสถิติทั่วโลกและครองอันดับหนึ่งในประเทศไทย ซิงเกิลใหม่ Rockstar จาก LISA และ LISA มโนบาล ได้สร้างปรากฏการณ์บนโลกดนตรี หลังจากการเปิดตัวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาความสำเร็จของเพลงนี้ ทั้งในระดับสากล และในบ้านเกิดของเธอที่ประเทศไทยเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความสำเร็จข้ามขีดจำกัดของ Rockstar Rockstar ทะยานขึ้นสู่อันดับท็อป 10 บนชาร์ต Global Spotify และยังได้สร้างสถิติการเปิดตัวสูงสุด ตลอดกาลสำหรับศิลปินหญิงเดี่ยว KPOP สำหรับประเทศไทย เพลงนี้ได้ขึ้นครองอันดับหนึ่งบนชาร์ตต่อ Spotify ด้วยยอดสตรีมมหาศาลกว่า 2.57 ล้านสตรีมในวันเปิดตัวอีก ทั้งยังสร้างสถิติใหม่ ด้วยการเป็นเพลงที่มียอดสตรีมสูงสุด ในหนึ่งวันที่เคยมีมาในประเทศไทย นอกจากนี้ MV Rockstar ก็ได้ทุบสถิติบน YouTube ด้วยยอดเข้าชมกว่า 32.4 ล้านครั้งภายใน 24 ชั่วโมงแรก ซึ่งเป็นยอดที่มากที่สุดในปี 2567 ในวันเปิดตัวของเพลงนี้วิดีโอได้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งทั่วประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย เบื้องหลังความสำเร็จของ LISA ความสำเร็จของ Rockstar ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ LISA เองได้ทุ่มเทอย่างหนักกับการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้เธอได้ร่วมงานกับทีมงานระดับโลกในการโปรดิวเพลงและ MV และการวางแผนการตลาดที่ครอบคลุมทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนมองว่าความสำเร็จของ LISA ในครั้งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถ และความเป็นมืออาชีพของเธอแต่บางส่วน ก็มองว่าความสำเร็จนี้เป็นผลมาจากการสนับสนุนของแฟนคลับ และการโปรโมทอย่างหนักหน่วงของค่ายเพลง LLOUD CO. บริษัทของ LISA เพลง Rockstar ถือเป็นการเปิดตัวซิงเกิลโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของ LISA ภายใต้ค่าย LLOUD CO. RCA Records โดย LLOUD CO. บริษัทของ LISA เองที่ได้เปิดตัวไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานั้น เป็นเหมือนความอุตสาหะที่จะสร้างพื้นที่ในการแสดงวิสัยทัศน์ของเธออย่างรอบด้านไม่ว่าจะเป็นในด้านดนตรีหรือด้านการบันเทิงเพื่อที่จะผลักดันขีดจำกัดต่างๆ สรุป Rockstar เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของ LISA และเป็นการตอกย้ำถึงความสามารถของเธอ ในฐานะศิลปินระดับโลกการเปิดตัวเพลงนี้ได้สร้างปรากฏการณ์บนโลกดนตรี และเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ LISA ในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง